ชรินันธนาคอนเป็นบุคคลหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงท่านร้องเพลงได้ไพเราะมากๆท่วงทํานองสูงต่ำเอื้องด้วยน้ําเสียงที่มีเสน่ห์เสียงดีมีเอกลักที่เป็นของเขาเองออกเสียงอักขรักได้ชักเจนท่านมีความสามารถเป็นทั้งนักร้องนักแสดงผู้เก,กินกับภาพยนตร์และผู้อํานวยการสร้างภาพยนตร์ ชื่อเสียงของท่านนั้นดังไปทั่วเมืองไทยสำหรับผู้ที่ชอบฟังเพลงก็จะต้องรู้จักท่านเป็นนักร้องคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้านสำหรับทุกๆคนนะครับพาเจริญจึงขอนำประวัติของท่านมาลงในประวัติคนดงังเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาชรินนานทนาครนชื่อเดิมบุญใหม่งามเมือง เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพัน์พศ2476เป็นบุตรของพ่อบุญเกิดแม่จันเดยงามเมืองเป็นชาวเชียงใหม่การศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนดาราวิทยาลายัยชั้นมัธยมโรงเรียนมงฟอร์ดวิทยาลายัยจังหวัดเชียงใหม่และจบพาณิชยาการจากโรงเรียนอัดสำชัญพาณิชยาการกรุงเทพมหานคร อาสำหรับอาชีพของชรินนั้นเป็นทั้งนักร้องนักแสดงผู้กันกับภาพยนตร์และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ความเป็นมาของการได้มาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี2,492เขาเริ่มฝึกหัดร้องเพลงกับสลายกลายเลิกบันทึกแผ่นเสียงจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปีพศ2494จากนั้น ย้ายกลับมาที่เชียงใหม่ทำงานที่บริษัทโกโมลสุโกโซนสาขาเชียงใหม่ต่อมาไม่นานทางสำนักง,งานใหญ่ที่กรุงเทพก็เรียกตัวกลับทำงานในตำแหน่งแผนกบัญชีแผนกต่างประเทศแผ่นเสียงจากนั้นทำงานเป็นเลขาที่องค์การยูซอมองค์การบริหารวิเทศสกิจแห่งสหรัฐอเมริกาผลงานเพลงบันทึกเพลงกว่า 1,500เพลงเอาสำหรับเพลงที่ดังได้แก่เรื่องแพรมนรักดอกคำใต้หยาดเพชรอาไลรักเด็ดดอกรักที่รักนกขาวคูรักแสนแสบท่าฉลอมสักขีแม่ปิงเพราะขอบฟ้ากาันและอีกหลายๆเพลงผลงานการแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวกว่า19ครั้ง และแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับผู้อื่นกว่า23ครั้งเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ในนามน,านันทนาครภาพยนตร์เมื่อปีพศ2 4 0 8ในเรื่องเทพประบุตรนักเกรงจากนั้นจึงเริ่มกำกับภาพยนตร์ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในเรื่องสวรรค์วันเพ็ญผลงานการสร้างภาพยนตร์กว่า20เรื่องเช่นเรื่องรักข้ามคลอง ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำไรายได้สูงที่สุดนอกจากนี้ก็ยังมีแผ่นดินแม่สร้างในระบบ70มมเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยและก็เลิกทำหนังเพราะวงการหนังมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเกิดความไม่แน่นอนมีความเสี่ยงในการลงทุนจึงทำให้เบื่อและก็เลิกสร้างหนังในที่สุดผลงานแสดงภาพยนตร์จำนวนกว่า12เรื่องตัวอย่างเรื่อง สาวน้อยเมื่อปี2องพเป็นเรื่องแรกในชีวิตการแสดงของชรินนอกจากนี้นก็ยังมีนกน้อยเงินเงินเงินเทพบุตรนักเกรงน้ำพึ่งพระจันทร์ลูกเจ้าพระยาไอ้ขุนทองรักข้าคลองและอีกหลายๆเรื่องผลงานก,นกันกับภาพยนตร์จำนวนกว่า17เรื่องตัวอย่างแผ่นดินแม่ลูกเจ้าพระยาไอ้ขุนทอง เพลงรักดอกไม้บานรักข้ามคลองและอีกหลายเรื่องรางวัลและกันได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ 1. นชรินันธนากรได้รับพระราชทานนามสกุลจากพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ว่านาันธนากรซึ่งมีความหมายว่าผู้ให้ความรื่นรมแก่ชาวเมือ,อง 2. รางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำจากเพลงอะไรรัก สได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากคณะกรรมการ,รวัฒนธรรมแห่งชาติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้องประจำปี2541 4. ชรินนันทนาครได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่ขับร้องเพลงไทยสากลผสมผสานกับเพลงไทยเดิมได้อย่างไพเราะมีท่วงทำนองสูงต่ำ เอื้องด้วยน้ำเสียงที่มีสเสน่ห์ออกเสียงอักขรกได้ชัดเจนชวนให้หน่าฟังยิ่งนัก 5. ชรินนันธนครเป็นผู้ลิเริ่มร่วมสร้างสารเพลงสดูดีมหาราชาซึ่งส่งผลให้ได้รับรางวัลกิติคุณสัมพันธ์สางเงินสาขาใช้สินสร้างสารให้เกิดความรักชาติและสถาบาันพระมหากษัตริย์ชีวิตส่วนตัวสมรสครั้งแรกกับสปัน เทียรประสิทธิ์เมื่อปี2,500ประไปจนถึง2 5 0 5มีบุตรสาวสองคนต่อมาชรินก็ได้ยา่าขาดกับสปันและได้สมรสกับเพชราชวราเป็นคนที่สองเมื่อปี2,518ทั้งสองครองรักกันมาจนวาระสุดท้ายของชรินทั้งสองไม่มีบุตรด้วยกันนะครับซึ่งจะได้กล่าวถึงประวัติของภรรยญาทั้งสอง ในช่วงต่อไปการเสียชีวิตชรินมีสุขภาพที่ไม่ค่อยจะดีด้วยโรคชรามาเป็นเวลาประมาณ4-5ปีแล้วต่อมาเมื่อวันที่20สิงหาคมพศสอ6 7ท่านก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเสรีอายุได้91ปีได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศบบันเพ็ญกุศลนวัดท่าทองญาติ เก็บร่างไว้ยห0ึวันและรับพระราชทานเพลิงศพต,ต่อไปประวัติภรรยาคนที่หนึ่งของชรินนานทนาครสปันเทียรระสปราศ์เป็นลูกสาวของนายแพทย์เป่งเทียรระสปราศ์หนึ่งในตระกูลดังเครือญาติทั้งโอสถานุเคราะห์สุโกโสนและสุริวัฒนะพักดีเป็นหลานพระยาธิดาเจ้าสัวในกรุงเทพและพ่อเลี้ยงใหญ่ที่ เชียงใหม่สปันรู้จักกับชรินเมื่อครั้งที่เธอไปซื้อแผ่นเสียงที่ห้างโกโมลสุโกศลนที่ชรินทำงานเป็นสมียนอยู่ทั้งสองรู้สึกชอบกันตั้งแต่แรกพบจากนั้นทั้งสองก็มีความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักแต่เพราะฝ่ายหญิงเป็นถึงทิดาเจ้าสัวในกลุ่งเทพนักเรียนนอกซึ่งเรียนอยู่ที่อังกฤษในขณะที่หนุ่มเวียงพิงยังชริน แม้พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างแต่ด้วยสถานะนักร้องในยุคสมัยนั้นคนโดยทั่วไปเขาก็มองว่าผนเต้นกินรำกินความรักของทั้งสองจึงต้องถูกปิดเอาไว้และเป็นที่มาของบทเพลงท่าเทวีที่ชรินนานธนาครขับร้องเมื่อปี2499ได้พรรนาถึงความรู้สึกออกมาได้อย่างลึกซึง้งถึงความรักที่แตกต่างทาง นะต่อมาทั้งสองก็พากันหนีไปอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกโดยไม่ได้บอกทางครอบครัวของสปันทางครอบครัวจึงตามหาจนเป็นข่าวดางไปทั่วประเทศชรินถูกตั้งข้อหาว่าลักพาตัวแต่สปันก็ยืนยันว่าเต็มใจที่จะไปกับชรินเพราะไม่ต้องการที่จะเข้าพิธีมั่นกับหนุ่มนักเกรียนนอก ในตระกูลไกลเริศเหตุการณ์ดังกล่าวพ่อแม่ถึงขนาดก,กีดกันไม่ให้คบหากับชรินด้วยให้สปานไปอยู่บ้านแม่ที่กรุงเทพและห้ามอ่นนานหนังสือพิมพ์ห้ามฟังวิทยุเพราะไม่ต้องการที่จะให้รู้เกี่ยวกับตัวของชรินอีกอย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดที่จะขวางกาั้นความรักของทั้งสองได้ สุดท้ายชรินก็รู้จนได้ว่าดอกฟ้าของเขาอยู่ที่ไหนแล้วทั้งสองก็หน,นีตามกันไปเป็นครั้งที่สองสุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องจำยอมให้ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันทั้งสองจึงได้จดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่กันนานถึง5ปีมีลูกสาวสองคนคือปันชลีและปันชนิดเทียรประศิทฐิ แล้วทั้งสองก็ต้องอยากขาดจากกันต่างคนต่างไปโดยฝ่ายหญิงเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฉบับหนึ่งถึงสายเหตุที่ทั้งสองเลิกกันว่ามากันโคโรทิศก็ต้องเลิกกันหลังอยากสปันถูกครอบครัวตัดขาดจากความเป็นพ่อแม่ลูกแต่เธอได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับการแฟชั่นดีไซน์ทำเสื้อแบรนด์สปันซึ่งเป็นที่นิยมทั่วไป พร้อมเปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศนอกจากนี้เธอยังมีความสามารถที่หลากหลายในงานศิลปะทั้งเขียนภาพการปั้นนอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งทีมฟุตบอลหญิงตั้งบนนตรีและอีกหลายๆอย่างเธอใช้เวลา10ปีก็สามารถสร้งางฐานะที่ดีของเธอได้สำหรับชีวิตค,คู่หลังจากเลิกกับชรินแล้ว เธอก็แต่งงานอีกสครั้งและก็อยากร้างกับทุกคนถึงแม้ร้านสปันได้ปิดตัวไปนานแล้วแต่ผลงานของเธอก็ยังคงมีให้ชมและศึกษาอยู่ที่สปันแกรเรรีศูนย์สปันอารยาวัดศิล์ภายในโรงเรียนนานาชาติชาเตอร์ถนนเฉลิมพระเกียรติรอเกซึ่งเป็นโรงเรียนของตระกูลธีระประสิทธิ์นับว่าเป็นหญิงเหล็กคนหนึ่งที่สู้ชีวิตสุด,สด เธอต้องการที่จะทำลายคำสกประมาก,การดูถูกของผู้คนที่มีต่อเธอนั่นเองเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของหญิงสาวสู้ชีวิตนะครับท่านผู้ชมประวัติภรรยาคนที่สองของชรินนันธนาครเพชราชวราเพชราเกิดเมื่อวันที่19มกราคมปีพศ2486ที่อําที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองมีพี่น้องทั้งหมด7คนเธอเป็นคนที่ส บิดามีเชื้อสายจีนสําหรับปู่นั้นเป็นจีนอพยพส่วนแม่นั้นเป็นคนไทยครอบครัวประกอบอาชีพค้าขายและทําร่ทําสวนการศึกษาจบมศ .3 อ,อาชีพนักแสดงนักจัดรายการวิทยุปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปี2505ไปจนถึงปี2521ได้ตําแหน่งชนะเลิศ การประกวดเทพธิดาเมษาหาวายประจำปีพศ2504จดัดโดยสำนักง,งานสลากกินแบ่งรัฐบาลหลังจากได้ตำแหน่งนางงามหาวายแล้วสริสริจินดาและดอกดินกันยามันสนใจอยากจะได้มาแสดงภาพยนตร์ด,ด้วยจึงได้ชวนให้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกบันทึกของพิมพ์ชวีเมื่อปี2505ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกที่เพชชราแสดง ในขณะนั้นอายุ19ปีแสดงคู่กับมิตรชัยมัญชาโดยดอกดินกัญญามานเป็นผู้ตั้งชื่อว่าเพชรชราชวราต่อมาเจนจรบศินได้ตั้งฉายาให้ว่านางเอกสาวในตาหยาดน้ำพึ่งเนื่องจากเมในตาที่หวานกว่าเด็กสาวทั่วไปตาหวานด่างตานกแก้วที่ตาขาวและตาดำเด่นชัดมากๆเป็นพิเศษครับท่านผู้ชม ท่านก็ลองสังเกตดูในตาของเพชรานั้นหวานซึ้งกว่ายิ่งอื่นใดในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับภาพยนตร์เรื่องดอกแก้วเป็นเรื่องหนึ่งที่แจ้งเกิดให้กับเธอแสดงคู่กับมิตรชัยบัญชารับบทคู่รักในภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องจนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนภาพยนตร์มากถึงขณะบางคนเข้าใจไปว่าเมรนามสกุลว่าเพชรร เพชรรามีชื่อเสียงสูงสุดช่วงปี2,506ไปจนถึงปี2,513เป็นยุคที่เธอและมิรโด่งดังมากที่สุดหนังแทบจะทุกเรื่องที่ออกฉายในสมัยนั้นก็จะมีเพชรราและมิตใช้บัญชาแสดงในแต่ละเดือนมีคิวถ่ายหนังประมาณ12-18เรื่องแต่ละวันต้องถ่ายหนังวันละ3-4เรื่องว่ากันว่าแทบจะไม่มีวันหยุดพักเลยนะครับท่านผู้ชม ด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสดงภาพยนตร์จนแทบจะไม่มีเวลาว่างพักผ่อนต่อมาเธอจึงได้รับเชิดชูกเกียรติด้วยโลกเกียรติคุณบุคคลแบบอย่างที่ดีในความขยันหมั่นเพียรจากพระเจ้าวรวง์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมืน่นสุทธานารีนาถหลังจากที่มิชชัยบัญชาเสียชีวิตไปแล้วเพชรระก็ยังแสดงภาพยนตร์อย่างต่อเนื่องอีกหลายๆเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกดังในยุคนั้นเช่นสมบัติเมธนีขันชิตความประชาชัยยาสุริยานและพระเอกรุ่นน้องอีกหลายๆท่านเช่นกรุ่มศิบไลยหน้าภูวนาสรพงษ์ชาตรีไพโรธใจสิงและคนอื่นๆผลงานการแสดงภาพยนตร์ราว300เรื่อง บทบาทที่แสดงก็มีทั้งบทบาทเจ้าหญิงเด็กจอมแก่นแม้แต่ขอทานก็อยางได้แสดงและได้แสดงภาพยนตร์กำลังภายในจีนของประเทศไต้หวนันอีกด้วยโลกแห่งความมืดชวิตกรรมเป็นดาราของเพชรรานนั้นไม่ราบเรื่องเหมือนดาราท่านอื่นนะครับประมาณปีพศ2015เธอเริ่มมีปัญหาสายตาเนื่องจากการถ่ายภาพยนต์ ที่จะต้องใช้แสงไฟสว่างจ้าใยมากเกินไปใช้เวลารักษาอยู่หลายปีจนกระทั่งตาบอดสนิททั้งสองข้างจนเธอต้องยุติชีวิตการแสดงลงเมื่อปีพศ2521ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เธอแสดงก็คือเรื่องไอ้ขุนทองภาพ,พยนตร์เรื่องนี้สารพงษ์เป็นพระเอกในเรื่องหลังจากหยุดแสดงแล้วเธอก็ได้ทำงานเป็นนักจักรายการวิทยุคลื่น ลูกทุ่ง FM ในช่วงปีพศ2544ยไปจนถึงปี2548จากนั้นเธอก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยจะอยู่แต่ในบริเวณบ้านเป็นเวลากว่า30ปีต่อมาเมื่อปีพศ2552เธอได้ให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ครั้งแรกในรอบ30ปีในรายการวุด,ดีเกิดมาคุย โดยผู้ไถ่ถามจะต้องเข้าไปคุยในบ้านของเธอเองพร้อมพูดเปิดใจและบอกสาเหตุที่เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกรายการโทรทัศน์อีกด้วยชีวิตส่วนตัวเพชรชราเคยมีคู่มั่นเป็นลูกเศรษฐีเจ้าของอู่ต่อเรือประมงในขณะนั้นอายุ15ปีด้วยความที่อายุอย่างน้อยเธอจึงหนีไปก่อนวันเข้าพิธีแต่งงาน จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตพ่อกับแม่ของเธอจะต้องได้ใช้ค่าเสียหายให้กับทางฝ่ายชายที่เป็นคู่มัน่นในปีพศ2518เพชราราและชรินได้แต่งงานกันเพชรราเคยตั้งครันถึงสมครั้งแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงทั้งสามคนทั้งสองจึงไม่มีทายาทครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าเสียดายคนหนึ่งเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งเป็นดารานักแสดง ทั้งสองเป็นศิลปินทั้งคู่แต่ก็ขาดผู้ที่จะสืบทอดต่อทางด้านศิลปินของทั้งสองรางวัลแรกการได้รับการเชิดชูเกียรติ 1. รางวัลพระสุรสวัสด,ดีนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมโดยได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 2. ชมรมวิจารณ์บันเทิงรางวัลคู่ขวัญดาราทองดาราทองในที่นี้หมายถึงมิตรชัยมัญชา โดยรับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 3. รางวัลสปสั์สุภกิจพศ2544 4. รางวัลกินารีทองคําบุคคลเกียรติยศเทศกาลภาพยนนานาชาติที่กรุงเทพครั้งที่7 5. โลกเกียรติคุณบุคคลแบบอย่างที่ดีในความขยันมันเพียร จากพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมืนนน่นสุทนารีนาศ 6. กรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิละปะก,การแสดงภาพยนตร์ประจำปีพศ2อ6 1ท่านผู้ชมในชีวิตการเป็นดาราของเพชรานั้นเคยประสบกับวิกฤตการเงินเรื่องภาษีจนกรมสวรรด์ฟ้อง ล้มละลายต้องขายบ้านเพื่อใช้หนี้ภาษีแต่ก็ยังโชคดีที่ชรินันทนครได้ทำภาพยนตร์ใหม่เรื่องเพลงรักดอกไม้บานก็พอที่จะมีเงินใช้หนี้บ้างและก็ได้ไปขอสัพกรส่งตามที่มีบางครั้งก็ขัดส่งเมื่อขัดส่งทีไรหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวว่าเพชรรกงภาษี จนเป็นข่าวดังในสมัยนั้นครับทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติคนดงังชรินนันทนาครสปันเทระประสิทธิ์และเพชรชราชวราขอบคุณที่ติดตามช่องผาเจริญสวัสดีครับ